สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Denzel วันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถถังหลักที่ถือว่าเป็นหนึ่งในเสาหลักของกองทัพรัสเซียในปัจจุบัน นั่นก็คือ T72B3 รถถังที่พัฒนาและปรับปรุงจาก T72 รุ่นดั้งเดิมซึ่งถูกใช้งานมาตั้งแต่ช่วงสงครามเย็น และยังคงทรงพลังมาจนถึงยุคนี้ T72B3 เป็นรุ่นปรับปรุงล่าสุดของตระกูล T72 โดยเริ่มเข้าสู่การใช้งานจริงประมาณปี 2010 โดยเป้าหมายหลักขององค์การพัฒนานี้ก็คือการยกระดับความสามารถของ T72 ให้เทียบเท่ากับรถถังสมัยใหม่ในราคาที่ถูกกว่าการพัฒนาแพลตฟอร์มใหม่ทั้งหมด นี่จึงเป็นจุดแข็งของมันคือคุ้มค่าประสิทธิภาพดี และยังคงความเรียบง่ายในการซ่อมบำรุงแบบรถถังโซเวียตดั้งเดิม สิ่งที่แตกต่างและโดดเด่นในรุ่น B3 คือการปรับปรุงระบบควบคุมการยิงใหม่ทั้งหมด ใช้ระบบควบคุมการยิงแบบคาลิน่าหรือที่เรียกกันว่าระบบควบคุมการยิงดิจิทัล ที่ช่วยให้พลขับสามารถเล็งเป้าได้แม่นยำและรวดเร็วขึ้น ระบบนี้มาพร้อมกล้องเล็งแบบ Multifunction Sosna-U ซึ่งเป็นกล้องแบบ thermal ที่ช่วยให้สามารถตรวจจับเป้าหมายในเวลากลางคืน หรือในสภาพอากาศที่ไม่ดีได้อย่างมีประสิทธิภาพ T72B3 ใช้ปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตรรุ่น 2A46M5 ซึ่งเป็นปืนที่พัฒนาให้มีความแม่นยำและความเร็วในการยิงที่ดีขึ้น และยังสามารถยิงกระสุนหลากหลายชนิดได้ รวมถึงกระสุนเจาะเกราะและแม้กระทั่งขีปนาวุธนำวิถีผ่านลำกล้อง หรือ ATGM ได้อีกด้วยซึ่งถือเป็นจุดเด่นสำคัญเพราะช่วยให้สามารถโจมตีเป้าหมายในระยะไกลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในส่วนของระบบเกราะ T72B3 ได้รับการเสริมเกราะแบบ Reactive Armor หรือเกราะระเบิดปฏิกิริยาแบบ KONTAKT5 ซึ่งช่วยลดผลกระทบจากกระสุนเจาะเกราะและหัวรบแบบฮีทได้ดีมากขึ้นนอกจากนี้ยังมีการติดตั้งชุดเกราะแบบเสริมรอบๆตัวรถในหอลายจุดเช่นด้านข้างด้านหน้าและบนป้อมปืนเพื่อเพิ่มความอยู่รอดในสนามรบยุคใหม่ที่มีภัยคุกคามรอบด้าน เรื่องของเครื่องยนต์ T72B3 ได้รับการติดตั้งเครื่องยนต์ V92S2F ขนาด 1,130 แรงม้า ซึ่งมีพลังมากกว่า T72 รุ่นเดิมๆอย่างชัดเจนความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและสามารถขับผ่านพื้นที่สมบุกสมบันได้อย่างแข็งแกร่ง ความคล่องตัวนี้คือสิ่งที่ทำให้รถถังโซเวียตมีชื่อเสียงมายาวนาน นั่นคือการใช้แพลตฟอร์มที่วิ่งได้ดีในทุกสภาพแวดล้อม อีกจุดที่น่าสนใจคือระบบควบคุมรถของพลขับ T72B3 ได้รับการปรับปรุงให้ใช้งานง่ายขึ้น มีระบบเกียร์อัตโนมัติแบบใหม่ซึ่งทำให้การขับเคลื่อนรถในสนามรบซับซ้อนทำได้ง่ายและสะดวกมากขึ้น รวมถึงระบบแสดงผลดิจิทัลภายในที่ทันสมัย จากประสบการณ์ในสงครามจริงโดยเฉพาะในยูเครนเราได้เห็น T72B3 ถูกใช้งานอย่างกว้างขวางแม้จะมีข้อจำกัดในเรื่องของระบบป้องกันเชิงรุกหรือ Active Protection System ที่ยังไม่ทันสมัยเท่ารถถังรุ่นใหม่ๆแต่ด้วยจำนวนที่มากการบำรุงรักษาง่ายและการฝึกฝนพลประจำรถที่รวดเร็วทำให้ T72B3 ยังมีบทบาทสำคัญในกองทัพรัสเซีย ในด้านการเปรียบเทียบกับรถถังตะวันตกอย่าง Leopard 2 หรือ Abrams อาจกล่าวได้ว่า T72B3 ยังเป็นรองในเรื่องของเทคโนโลยีและการป้องกัน แต่ถ้าเปรียบในแง่ของจำนวนการกระจายกำลังและความคุ้มค่าต่อราคาต่อคันถือว่า T72B3 เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก โดยเฉพาะกับประเทศที่ต้องการเพิ่มขีดความสามารถของกองทัพในงบประมาณจำกัด สำหรับการส่งออก T72B3 ก็มีให้เห็นเช่นกันรัสเซียได้เสนอรุ่นนี้ให้แก่พันธมิตรหลายประเทศในเอเชียและตะวันออกกลาง โดยมีบางประเทศที่เลือกนำเข้าหรือแม้กระทั่งนำ T72 เดิมมาปรับปรุงเป็น B3 ด้วยการส่งไปยังโรงงานในรัสเซีย ซึ่งช่วยลดต้นทุนได้มากกว่าการซื้อรถถังใหม่ทั้งคัน สรุปแล้ว T72B3 คือตัวอย่างของแนวคิดการพัฒนายุทโธปกรณ์ที่ใช้พื้นฐานเดิม ปรับปรุงให้ทันสมัยและใช้งานได้จริงในสงครามสมัยใหม่ เป็นการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีเก่ากับใหม่ได้อย่างลงตัว ทั้งในด้านอำนาจการยิงการป้องกันและความสามารถในการเอาตัวรอดบนสนามรบ หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Denzel ของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่จะพาไปเจาะลึกอาวุธยุทโธปกรณ์จากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ